กราบสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้เด้อทุกคน เอาบรรยากาศงามๆ มาให้เบิ่งพี่น้อง ทุ่งฟ้าคือฝน ฝนกำลังตกไล่ๆ ไปทางนั้น ผมเพิ่งขับรถมาเมื่อกี้เนี่ย มาแต่ทางนั้น มาเบิ่งเพิ่นยอสะดุ้งพี่น้อง โอ้ ได้อยู่บ่แม่ โอ้ ได้อยู่ตัวน่ะ พุ้นน่ะครับ พี่น้องเบิ่งดูครับ ปลา
ปลาขาวน้อย
ปลาขาวน้อย มาโดนแล้ว
จ้า อยู่ในถังก็มี
อ๋อ มาโดนแล้วบ่แม่ฮะ
จ้า มาแต่บ่ายโมง
บ่ายโมง โอ้ มันก็เป็นใจพุ้นน่ะ โอ้ย
ไอ้คนเบิ่งแน่
สะออน สะออน สะออนพี่น้องเอ้ย ปลา ปลาขาว บ่แม่นธรรมดา พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้โห อยากให้มาเห็นเนี่ยนะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมักหากินนี่ ผู้ใดมักหากินนี่เว้ย พุ้นน่ะ คักขนาด บรรยากาศดีๆ เด้อพี่น้องเอ้ย อำเภอนาทมน้ำท่วมลงเลยพี่น้อง กำลังยอ เสียงน้ำมันสิดังไปจักหน่อยเด้อ เก็บใส่กระเบิด พ่อเราหมานขนาด โอ้ น้ำไหลแฮงขนาดเด้อพี่น้องครับ โอ้ ไหลแบบรุนแรงเลยแหละ เออ ก็ น้ำไหลแฮงขนาด โอ้ มาโดนแล้วบ่พ่อ โอ้ มันยาเนี่ยบาดจังคักๆ เลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สะดุ้งใหญ่ในเรือก็มี เขาเจ้าลอยแพไว้ พุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปบ่ได้แล้ว บ่มีทางไปพี่น้อง เพิ่นลุยน้ำไปเลย โอ้ เขาเจ้าย่างลุยน้ำไปเลย พุ้นน่ะ อันนี้ยังโดดดึมดำดึมดำอยู่เลยนี่ อึ๊บ โอ้โห มาแล้วพี่ มาแล้วพี่ อุ้ย พุ้นน่ะ น้องเห็นแล้วพุ้นน่ะ ไกลเนาะ ผมซูมบ่ได้ ซูมได้อยู่ ผมซูมก็เด้อ นี่ๆๆ พี่น้อง โอ้ย พร้อมตักเอา ตักเอา พ่อเราก็ได้ เอ้ย สวัสดี โอ้ น้ำไหลแฮงขนาดได้เนี่ย บ่แม่นของหยอกได้เนี่ย ฝนพร้อมมา ขับรถหนีฝนมาเมื่อกี้นี่ ลมพัดรถเกือบตกถนน ก็เต็มหมดเลยครับผม สี่ห้าคนเรียงกันลงไป โอ้ มันพวมยามปลาไอ้ครับ ยามนี่ ตะเว็นกำลังพวมสิลงพี่น้องเอ้ย ปลาพวมบืนบัดนี้ โอ้โห พุ้นน่ะครับ ยอมยานี่ก็ได้บักหลาย โอ้ มาเหิงแล้วบ่นี่พ่อ มาเหิงแล้ว โอ้ย พุ้นน่ะ เต็มข้อง <laughs> โอ้ จะเต็มข้อง ค่ำหมดแล้วเมือนี่ โอ้ย พุ้นน่ะ เป็นตาปวดคือหยังนี่ได้พี่น้องเอ้ย ก็มันเห็นจังซี่ ไผสิบ่ปวดแบบนี้ฮะ ก็ฝนก็มาเลย รินปองแปงปองแปะมาแล้วนี่ พุ้นน่ะ กวาดบักใหญ่หนึ่ง เนี่ยผมขับรถเพิ่งหยิบมาเนี่ย เบิ่งคักๆ เลยพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ เอาทันบ่ล่ะ เอาทันบ่ล่ะนะ เอา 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 พุ้นน่ะ เอา พุ้นน่ะ โอ้ย ปาดโธ่ กิโลหนึ่งพุ้นได้ ลอกเดียวนี่ กิโลหนึ่งพุ้นได้นี่พี่น้องเอ้ย ปาดโธ่ จะสิบ่ปวดบ่จะว่า เออ พุ้นน่ะ ด่างโต่งนี่จะเต็มเลย โอ้ย พิลึก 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 โอ้ย พิลึก สอน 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 ยังบ่ได้เบิดเด้ฮะ พี่น้องเอ้ย บ่ ยังบ่ได้เบิดเด้ฮะ โอ้ย เป็นผมผมก็ปวดแล้วครับแบบนี้ ปาดนะ โอ้ ทางนั้นก็ได้ โอ้ สะออนกระเจ้า โอ้ น้ำก็ไหลแฮงๆ คันมีแหฝรั่งเนาะ เขาเอิ้นแหฝรั่ง คันเอามาลงนี่นี่ โอ้ย ยกขึ้นก็บ่ไหว แหตาได้น้อยนะพี่น้อง มายืนบ้านนี่ ดึงขึ้นก็บ่พอเบิดพู้นแหล้วผมว่าเนี่ย โอ้ บ่แม่นธรรมดา ในผู้เพิ่นลงเบ็ดก็ลงเบ็ดครับ โอ้ย กระดอกกระเดี้ย สะออน สะออนโตปลา โอ้ย เราบ่เป็นตาย้านพี่น้อง ซุ่มแซวกัน ยกบาทหนึ่งบางอย่างนี่จนกิโลหนึ่งบางอย่างนี่ โอ้ย พุ้นน่ะ ยายเราก็ยังทางนั้นก็ได้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ทางนั้นก็ได้ เอ้า เอ้า พุ้นน่ะ โอ้ย มีแหฝรั่งมาถือลงจากบาทตรงนี้เนาะ ตะเว็นลงพวมลงแล้วพี่น้อง ฟ้าจากมืดจักหน่อยแล้ว จักสิเบิ่งทางใดก่อนผมก็ได้ คักหลายพี่น้องเอ้ย เอาแล้วนี่ เพิ่นย้อนแล้วนี่พี่น้อง จอบเบิ่งอีกจักบาทหนึ่งแล้วก็เมือแล้วนี่ เอาจอบเบิ่งซะก่อนพี่น้อง มันมาเป็นบาทเป็นหมู่เป็นหมู่เลยพี่น้องเอ้ย บาทได้บาทบ่ได้ได้ลุ้นเอาพี่น้อง บางอย่างนี่กิโลหนึ่ง <laughs> โอ้ย สะออนหลาย เอาย่างเวียนไปเบิ่งทางนั้นจักหน่อยก่อน โอ้ย บาทละกิโล ผู้ใดสิบ่ปวด นี่มันเป็นหนองน้ำแบบนี้ครับ หนองน้ำใหญ่ในอ่างเก็บน้ำ เดี๋ยวผู้คนมาลงเบ็ดกันได้ นี่เพิ่นมาลงเบ็ด ทางนี้ก็หลายเด้ ทางนี้ก็ได้ บ่แม่นธรรมดา โอ้ แล้วเป็นตาปวดแต่พี่น้องเลี้ยงซับลาบผม ฝั่งละสี่ ฝั่งละห้าคน แล้วบ่เป็นตาย้านเลย โอ้ บางอย่างนี่ คุณตาเรายกเมื่อกี้นี่พุ้นน่ะ ผมขึ้นมาเราได้พุ้นน่ะครับ บาทละเต็ม เต็มข้องทุกคน เป็นจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับผม มีเวลาเดี๋ยวผมสิแวะถ่ายให้เบิ่งอีกพี่น้อง เที่ยวเกือบคู่มื้อเส้นนี้หั่น อู้ สะออนปลาเขาเจ้า ไปแล้วครับผม